ศีลสมบัติเป็นรุ่งอรุณแห่งอริยมรรค ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออาทิตย์อุทัยขึ้น การขึ้นมาแห่งอรุณย่อมเป็นเบื้องต้น เป็นนิมิตที่แลเห็นก่อน ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น เพื่อความเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์แปดของภิกษุ ศีลสมบัติย่อมเป็นหลักเบื้องต้น เป็นนิมิตเบื้องต้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลแล้ว เธอต้องหวังข้อนี้ได้ คือว่า เธอจักอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เกิดขึ้นได้ จักทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากขึ้นได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีลแล้ว ย่อมอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เกิดขึ้นได้ ย่อมทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากขึ้นได้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอบรมสัมมาทิฏฐิ ย่อมอบรมสัมมาสังกัปปะ ย่อมอบรมสัมมาวาจา ย่อมอบรมสัมมากัมมันตะ ย่อมอบรมสัมมาอาชีวะ ย่อมอบรมสัมมาวายามะ ย่อมอบรมสัมมาสติ และย่อมอบรมสัมมาสมาธิ ชนิดที่มีการนำออกซึ่งราคะ โทสะ โมหะ เสียได้เป็นผลสุดท้าย ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีลแล้ว ย่อมอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เกิดขึ้นได้ ย่อมทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากขึ้นได้